เท่อะ
เตรียมตัวไปจับอึ่งแล้วครับผม
กันช็อต รอด ชีวิตต้องรอด
ไม่รู้จะได้เปล่าครับอึ่งเขียด
อะไร
หล่อยิงเข้าป่า
ได้ไหมนะ
ไปครับผมเดินทางไปจับอึ่งกันครับไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าครับ ไปกับอาซีตัวแรง ครับผม เส้นทางไปหมายจับอึ่งครับ ยังเลย ธรรมชาติบ้านเราสวยงาม วันนี้พี่ภูไม่ได้มานะครับ ติดภารกิจ มาไม่ได้ เคยเจอนู่นไงที่นู่นน่ะที่เข้าคู่ ไม่ร้องกลับตี 4นะที่พี่อ้อนเป็นลมอะ นั่นแหละ นั่นแหละผมเล่นสบายเลย เกาะทุกต้นเลยอะ ขนาดจับไม่ค่อยเป็นนะ จับได้ทีละตัวเข้าคู่อะ
ยาวแล้วเนี่ย
ดีครับผมสภาพหมาย โอ้โห ยิ่งกว่าหนังในเรื่องอนาคอนด้าครับป่าเมซอนนะ
จับอึ่งนี่ก็จับมันนะเขาได้เลย
<laughs> หวาย ถ่ายทำหนังผีได้เลยเนี่ย ตัวใหญ่ดีไม่ใช่หรือแกบอกอะ ฮะ
น้ำฝนหรือลมมาหรอ ลมมา
นี่ครับพามาหาจับอึ่งจับกบ ได้หรือจะพลาดครับผม
ร้องนี่ร้องอยู่ในร่องคลองเปล่า
สวิงก็มีด้วย
ถ่ายเลย
ไหนอะ
เนี่ย
นี่ครับพาจับเขียดกันครับ เอาน้องโบ๊ทจับดิ ครับผม
ตัวแรกครับ เอายัง
ยัง
รถดับ
เอา หายครับครับผม
แต้มเลย
ไซส์สวย
ใช้งาม
ๆตามคำเรียกร้องครับจับเขียด
เที่ยออกเต็มเลย
<laughs>
วิ่งวนอยู่ ไอ้เหี้ยหาก้อนหินก็ไม่เจอ
โชว์ก่อนนะ
อะไร เอาไฟออกดิ เออไม่โดดหรอกไอตัวเนี้ย
เดี๋ยวมันไม่ฟ้อง
เนี่ยครับผมเอาจับ ของแท้ครับ ของแท้สวยครับผม มันหมานะครับ ลุ้นกันครับผม นี่ครับผม ใส่งามๆครับ ไป ฮานบี้เอาหลังให้ดูดิ
อับ
เอาไฟแกออกดิ มาแล้วครับผมอีกแต้ม <laughs> อึ่งยางบ้านเราครับผมมาลุ้นด้วยกันว่าจะหมาหรือจะอดครับวันนี้
อึ่งห้องน้ำ
เอาจับดิ
จับมันถูกทีอึ่งยางมันจับถูกทีด้วย จับเอวนี้
จับไม่ให้ยางติด
ครับผม แต้มครับ กบตัวที่สองนะครับ ครับผม
ช้างทำไหวไหม
ตามล่าสัตว์ในตำนานครับผม ดูว่าเขาล่าตัวอะไรกัน แมงงอดไงเอาแมงป่องช้างมาถ่ายก่อน
อะไร ออกมาแล้วไง งูไง โว้ย
อะไร
ยิงเป็ด
เดี๋ยวดิโอ้โห
โอ้โห
ยิงอะไร
ไม่รู้มัน
เข้าเบ้าตากูนะ
ยังไงก็ไม่บอก
โอ้ย เขี่ยลูกมันดิ
นี่
เขี่ยลูกมัน มันโดนแล้ว
ยิงอะไรวะ
ไม่รู้
เนี่ยมาดูดิเพื่อนในรูเต็มนะ สัตว์ในตำนานนะ
ดูครับ ว่าอะไร
อ๋อ
ตัวอะไรครับ
สับหัวมาเลยพี่
บดเอามันมากูดิ
อะไร
น่าไอ้คู่นะร้องดีแบ่งกบ หาไม่เจอไอ้เหี้ยนั่งมืดล่านั่งปลายตีนไหนแมงป่องช้าง
กาจก
แน่นอนอยู่ในรูไม่เห็นเลยนะ
เป็นหัวมันนะ
รูแน่นเลย
ไม่ใช่แมงป่องช้าง
ของช้างเที่ยของช้างหลบตรงนู้นนะ
ก็ดูแมงป่องช้างหน่อย
ส่องดิ
โอ้ยมัน ตายแล้วพ่อคุณ
เป่าทิ้ง
โอ้แม่นแท้วะ
เอาให้มึน
เกม
เปล่าเปล่าเอาให้มึน
ดูครับนักล่าในตำนาน หาอยู่หากินช่วงโควิดครับ
โทษที
เราต้องรอด
แหมเห็นตัวแล้วแหมไปเป่าไฟไอ้สัตว์
เป่าควยอะไรมันตายแล้ว
อยู่ไม่ได้ไงนะมันอยู่ไม่ได้ไงถูก เหมือนควัน
มันกงมันป่องออกมาซะ
ว่าไฟอะไรส่องนึกว่าหาตัวนี่ส่องฟุดฟุดวัด
บดพอกันหาหน้าไม่เห็น หูสิง
ก็รู้แล้วว่างูสิง
หัวคู่กันไหม
ให้เลือดเลยนะ
กลัว บนกอไผ่ยังเอามาเดือด
ส่อง
เกมแล้วมั้งเลือดเลย
เหี้ยโหดจังวะ บีอสรพิษ โอ้โห พี่ตัวดำยังวะใช่ไหมนะ
ไม่ใช่กูไม่รู้อะ
พี่ตัวดำจัง มาภาพนะ ไม้งามก็เอาไว้ เอาไหม
ลุ้นกันครับ ผมก็ลุ้นครับอะไรก็ไม่รู้เต็มรูไปหมด
ตอนเช้า
โอ้โหเอ้ยตัวท่อกระโปกดิงกูนี่
ดีสอดพิษ คอ
เตรียมนะครับ กับข้าวคืนนี้ครับผม ต้มงู
ลองให้เหี้ย
เอากินยาครับแมงดา ล่วงแล้ว ผลงานวันนี้ครับผม เราได้อยู่ได้กินครับ โอ้มีแมงดาด้วยครับผม กบอึ่งแมงดาพร้อมครบ ติดตามชมคลิปหน้าครับผม
รอด
ทีมงาน
รู้ได้มียาหลายตัวนี่เลย
ขอลาไปก่อนครับ